กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่น้องท่านนะฮะยินดีต้อนรับสู่ช่องตัวเกมนะฮะก็อยู่กับผม ดี ซี อยู่นะครับผม มาอีกแล้วจ้านะฮะก็ ดี ซี ที่เรารู้จักกันนะเนาะอ่ามันก็ ทดสอบครั้งที่สี่แล้วนะครับผมก็ ผมว่าคุณภาพกราฟิกแม่ง เริ่มจะดีขึ้นเรื่อยๆนะฮะ ตอนแรกผมหาโปเกมอนไม่เจอนะฮะโปเกมอนเออมันมีอีกเวอร์ชันหนึ่งมาแต่เนี้ยเขาบอกว่ามีอะไรนะ อันเนี้ยมันมีตัวละครใหม่เข้ามานะผมก็ไม่แน่ใจว่าเขาเอาตัวละครไหนเข้ามาแต่ว่า ผมก็ไม่แน่ใจนะจ๊ะ ก็จะมาเล่นให้ดูว่าทดสอบครั้งที่สี่มีอะไรบ้างนะครับผมนะ แต่ที่รู้ว่าเอ่อเริ่มจะเนียนแล้วก็ เริ่มรำคาญด้วยเมื่อไหร่มันจะเปิดจริงสักทีนะครับผม อ่า เดี๋ยวดูก่อนนะกราฟิกเหมือนเดิมไหมวะ ก็เหมือนเดิมเหมือนเดิมอยู่นะฮะดีดีขึ้นกว่าตอนรอบที่สามอะ เหมือนเดิมครับผมเปลวไฟซ้ายมือนะเหมือนทุกอย่างเหมือนเดิมหมดเลย เออผมอยากรู้ว่าใครที่ ทดสอบรอบที่แล้วอะแล้ว ไอ ดี ยังอยู่ไหม เออเอ้ยมัน reset อยู่แล้วนี่หว่าเออลืมไป เขาก็บอกอยู่ reset แต่ว่าเหมือน เฮ้ย เหมือนภาพมันจะ ยังไงวะเนี่ย ผมว่าภาพมันแปลกๆไปนะตอนแรกภาพมันสวยอะ่ะ ผมรู้สึกเขาปรับคุณภาพภาพให้แบบ มือถือต่ำๆเล่นได้หรือเปล่าวะ เนี่ยเออเออเขาเอาตัวนี้มาเนี่ยตอนตอนนั้นไม่มีไม่ใช่เหรอวะ เออจำไม่ได้เว้ย แต่รู้สึกว่าเหมือนคุณภาพสังเกตไหม มัน drop ลงหน่อยนะ แต่กราฟิกไม่ไม่ไม่ drop นะ แต่ไอเนี้ยคุณภาพกราฟิกตอนต่อสู้นะเห็นไหม เหมือน drop ไหม เหมือนแบบมันให้ทำให้มันเล่นง่ายขึ้นเนี่ยดูดิตรงนี้ตามจริงมันต้องภาพสวยกว่านี้อีกเป็นเงาอะไรอย่างเงี้ยเลยนะ ผมว่ามัน drop ลงนะ เออแต่ว่าไอ้ cutscene เนี่ยแม่งโคตรยังไงก็ดีเหมือนเดิมเลยแต่ว่า ไอ้ไอ้เงาเนี่ยมัน drop ผมจากจากที่ผมเล่นเนี่ยหรือว่าผมยังไม่ได้ปรับวะไม่เกี่ยวนะ เครื่องผมก็คือมันก็ปรับให้อัตโนมัติเนี่ย นี่ ไอ้ cutscene น่ะสวยตลอดเลยนะสวยเหมือนเดิมแต่ว่า เหมือนเขาจะปรับให้แบบโทรศัพท์มันเล่นแบบได้ทุกรุ่นน่ะผมคิดอย่างนั้นนะ เหมือนแบบมันเงามันหายไปหน่อยหน่อย เออยังไงก็แจ่มเหมือนเดิมนะฮะ ซูเปอร์แมนเก่งที่สุดนะ ก็ได้ข่าวว่าภาคนี้รู้สึกเอาตัวไหนมาไม่รู้นะฮะ เนี่ยมันอันนี้ได้อยู่ครับแต่ว่า ไอตอน gameplay อะ gameplay ผมว่ามันเงามันหายไปอะปกติเงามันจะแบบเหมือน สาม ดี แบบเหลื่อมๆเลยอะเห็นได้เลยเนาะคุณภาพมันเหลื่อมๆได้เลยแต่ว่า อันนี้ผมดูแล้วมันแบบ เหมือนมันจะปรับภาพให้แบบทุก มือถือเล่นได้อะไรเงี้ยหรือเปล่าวะ เนี่ยดูดิ เนี่ยมันหายเนียนความเนียนหายไปหน่อยนึง ปกติมันต้องเนียนกว่านี้นะฮะ ก็เป็นรอบที่สี่แล้วครับแม่งลีลามากครับผมเกมนี้ผมรอมานานแล้วแต่ว่า เขาแบบ ลีลามากรอบที่สี่เหมือน Awaken อ่าอีวาแล้วนะฮะ อืมแต่ว่าผมรู้สึกว่า จริงๆนะ ใครไม่รู้สึกก็ไม่รู้นะแต่ผมรู้สึกนะว่า ว่า cutscene เนี่ยมันโอเคสวยขึ้นด้วยซ้ำไปแต่ว่า ไอตัวละคร gameplay อ่ะเหมือนเงามันหายไปอ่ะเหมือนตอนแรกที่แบบเงามันเฉียบเลยอ่ะ เนี่ยแต่ cutscene แม่งดีดีกว่าเดิมเยอะอ่ะเอา <laughs> ชิบหาย ก็มาเล่นแล้วนะผมลองเล่นดูกันว่าทดสอบมันเขาบอกขยายเวลาสิบสี่วันนะ ลิงก์ไม่ต้องแปะให้นะผมเบื่อมากเลย เนี่ยไม่ต้องแปะให้ครับคุณแค่ก๊อปชื่อเกมเนี่ยไปวางใน store ไทยคุณก็เจอแล้วนะผมไม่เอาลิงก์ให้นะ แต่ว่าเดี๋ยวเอาลิงก์ให้สำหรับคนที่แบบ ไม่รู้จริงๆแล้วกันนะนี่ก็ ฝากไว้ด้วยแต่ว่า ลิงก์ก็ดูคลิปก็น่ารู้ว่าลิงก์ผมไว้ใต้คลิปเนาะ พี่ครับลิงก์อยู่ไหนนี่ก็ไม่ใช่นะ เพราะลิงก์ผมไว้ใต้คลิปตลอดเนาะ เนี่ยผมกำลังประมวลภาพ อันที่แล้วกับอันนี้ ผมว่า cutscene เนี่ยแม่งสวยน่าจะสวยกว่าเดิมด้วยละเอียดด้วย เหมือนเป็นแบบพันแปดร้อยเอ่อพันแปดสิบพีด้วยซ้ำไปแต่ว่า ไอตอนที่ว่าเราต่อสู้อ่ะมันเหมือน drop ไปอ่ะเงามันหายไปความเหลี่ยมความเงาอะไรเงี้ย ความวาวอ่ะของตัวละครมันหายไปเยอะเลยอ่ะ ใช่ไหมครับ <laughs> จะหายไปไงช่างขอให้มันเข้าไทยไวฮะเนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม เห็นไหมตัวก่อนแบ็คแบ็คแมนมันต้องสวยกว่านี้นะฮะแล้วตัวเนี้ย ผมจำเลยแมวตัวเนี้ยจะเงากว่านี้ครับผม ตายแล้วชีวิต ปรับ กราฟิกลงมาเยอะมากเลย เพื่อที่จะให้เล่นได้ทุกทุกเครื่องนะฮะ ไม่ใช่กราฟิกตอน cutscene เนี่ยอย่างเงี้ยตอนเนี้ย ไปย้อนดู stream เก่าๆผมได้นะคือตอนนี้มันจะเงาเงามากๆกว่า อันนี้รู้รู้เลยเลยว่าเงาหายไปเยอะ เออ แต่อันนี้ไม่เท่าไหร่แต่ว่าระบบคัสไอ challenge เนี่ย ที่ไปหาของหาของอ่ะเออมันจะมีแบก bug อยู่นะฮะ แต่อันนี้ดีอยู่ครับก็เนี่ย cutscene เนี่ยไม่เคยหายไป เห็นไหม ก็ก็เหมือนจะไม่ไม่เหมือนจะหายไปนิดนึงอ่ะนะครับผมนะ ก็ดูดูเอาแล้วกันนะฮะไม่ใครจะมาด่าผมก็แล้วแต่ใครแล้วหาผมด่ามาช่างแต่ว่าตอนที่ผม เล่นเนี่ยมันดีกว่านี้ฮะ cutscene มันไม่อย่างนี้เอ้ย cutscene มันอย่างนี้แหละแต่ว่า เงาภาพ gameplay มันไม่ไม่ไม่ต่ำกว่านี้ ก็ใครไม่เคยทดสอบก็มาลองทดสอบได้ ส่วนใครที่เคยทดสอบตั้งแต่ภาคแรกภาคสองภาคสามสิด้วยไหม เห็นไหม ตามจริงอ่ะแบ็คแมนมันต้องเงา แล้วก็ไอเนี้ยมันต้องเงาเนี่ยชุดชุดเกราะต้องเงากว่านี้เนี่ยเหมือนเขาถอดอะไรบางอย่างออกไปนะฮะช่างมันนะฮะไม่เป็นไรเนี่ยเนี่ยเห็นได้ชัดเจนเลยนะผมคนที่เคยไม่เคยทดสอบจะไม่ค่อยเห็นความชัดเจนเท่าไหร่นะอันนี้ปกตินะฮะประมาณนี้ครับผม gameplay แปลกตาเลย มันจะดีขึ้นหรือมันไม่ดีขึ้นวะเนี่ย ผมก็งงๆอยู่อะอันนั้นมันเหมือนแบบว่าแบบสมจริงเลยนะ แบบเป็นเงาแบบชัดเจนมาก อันนี้แบบเหมือนมันเป็นขาวๆอ่ะนะฮะแต่ cutscene เนี่ยผมผมยอมรับเลยว่ามันดีขึ้นนะ น่าจะดีขึ้นด้วยซ้ำไปด้วย อืม อันนี้ละเอียด ซี จี ละเอียด แต่ก่อน gameplay มันแปลกๆแม่งๆอืมดูว่าเป็นผมช่วงนี้ไม่ค่อยได้นอนวะ <laughs> แต่ผมว่ามันแม่งๆไปวะแม่งทดสอบหลายรอบแล้วใช่ไหมตอนแรกก็เกลือ เหมือนเดิมครับ แจกเหมือนเดิมครับตัวเดิมด้วยนะฮะ คือเก่านะฮะ ก็ไม่มีอะไรมากมายกว่านี้นะฮะ ตอนนี้รอบที่สี่แล้วก็หวังว่า ใครไม่เคยทดสอบก็มาลองดูได้นะฮะใครทดสอบแล้วก็ภาพก็ประมาณนี้แหละนะ ตอนนั้นก็ไม่ได้อะไรขนาดนี้นะผม มันจะมีบั๊กตรงที่ว่า challenge นะที่ไปหาของด้วยนะผมเนาะก็ผมว่า drop ลงนะ ผมว่าเนี่ยทดสอบเวอร์ชันเนี่ยผมว่าไม่รู้ผมคิดเองหรือเปล่านะ แต่ผมไม่ได้คิดเองนะ อันนี้คือมันมันเหมือน drop ลงนะฮะเยอะเลยแหละนะฮะเดี๋ยวเรารอเขา test อีกรอบนี้เป็นยังไงก็รอบหน้าก็คงจะดีขึ้นกว่านี้เนาะไม่เชื่อไปดูคลิปเก่าๆของผมได้นะ ความเงาของวาวของตัวละครมันเยอะกว่านี้เองนะ เอาละครับผม gameplay ก็ประมาณนี้แหละ ไม่มีอะไรมากมายนะพิสดารเนี่ยดูดิมันยังไงไม่รู้ มันเหมือนแบบคุณภาพมันด้อยลงไปอะนะฮะ ก็ถึงจะด้อยยังไงก็ขอให้มันดีแล้วกันนะคนรอเล่นอยู่นะ ขอให้มีฮีโร่มาให้ครบนะฮะ แล้วก็ภาษาไทยก็ตรงอยู่ แต่ว่าขอให้แบบ เอ่อคนไทยเขารออยู่ก็คือ ขอให้ฮีโร่มาครบๆไม่ใช่ว่าไอ้เหี้ยเหล็กกระชาแม่งตอนทดสอบเหล็กกระชาเกลือมากนะ อืม ก็ดูเอากัน gameplay ประมาณนี้ครับผม รอบที่สี่ผมว่า drop ลงอะ หลายอย่างครับหลายอย่าง ก็รอดูการที่ จะพัฒนาต่อไป <laughs> สี่รอบ อ่านะครับผม แม่งล่อสี่รอบแล้วนะฮะยังไม่เปิดจริงสักทีไงก็เจอใหม่คลิปหน้ากันคลิปนี้ก็เอามาให้ดูแค่นี้แหละนะฮะ อืมแบบ เงี้ยพัฒนาต่อไปแล้วกันสู้ๆครับคนชอบสาวกเกมนี้ก็รอต่อไปมีคนถามผมเยอะตามจริงต้องเปิดสิ้นเดือนนี้มันก็ขยายไปอีกนะเหมือน อ่าอีว่าเนาะนี่ก็ เจอใหม่ทุกท่านนะฮะติดตามช่องได้นะฮะ subscribe ก็ได้รับข่าวสารต่างๆในเกมมากมายนี่ก็ นี่ก็มีเกมใหม่ๆก็จะแนะนำเรื่อยๆก็ใครชอบเกมใหม่ๆก็ติดตามช่องผมได้กด subscribe ด้วยนะครับผมกดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วยนี่ก็ฝากขอบคุณมากใครกดแล้วก็ขอให้ร่ำรวยอยู่ทุกท่านเลยนะฮะ ขอเจริญเจริญรุ่งเรืองนะฮะทุกท่านเลยนะฮะก็เจอกันใหม่แล้วกันเพราะว่า เดี๋ยวผมหาเกมใหม่เรื่อยอันนี้ก็ทดสอบรอบที่สี่ สิบสี่วันนะฮะจัดไปใครที่ไม่เคยลองก็ลองซะ แต่ว่า drop ลงเยอะ เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ก็สวัสดีครับผม